สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนกันทุกท่านด้วยค่ะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวราศีเมถุนบ้าง การพยากรณ์นี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่ผูกลัคนาแล้วก็อย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเพื่อการพยากรณ์ร่วมด้วย ก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมถุนดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพุธดาวพระพุธยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศของท่านไปจนถึงวันที่ สิบแปด แล้วก็กุมร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ ดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่วางแผนคู่วิชาการและดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้ก็มีเกณฑ์ว่าบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการกำลังคิดกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง หรือเจ้าชะตานั้นอาจจะมีในเรื่องของการสื่อสารการคอนแทคเพื่อนที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างๆ หรือว่างานอะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์ ระบบ เอ ไอ หมวดงานต่างๆที่ท่านทำก็อาจจะมีเก็บเป็นความลับก่อนนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการกำลังวางแผนหรือว่าวางระบบบางอย่างเพื่อที่จะเดินหน้าต่อค่ะ และถือได้ว่าในช่วงระยะนี้แผนการบางอย่างของท่านก็อาจจะไม่ได้นำไปสู่เรื่องราวของการได้พูดคุยกับใครมากนัก หรือตัวท่านมักจะปิดตัวก่อนในช่วงระยะนี้แล้วก็รอจังหวะในการวางแผนรอจังหวะดีๆ ถึงจะได้มีการดำเนินงานต่อค่ะ เพราะว่าดูจากตำแหน่งดาวซึ่งจะมีการย้ายนะคะ ซึ่งดาวพระพุธดาวตัวตนของท่านในวันที่ สิบแปด มิถุนายน จะมีการยกทัพลัคนาของท่านซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวพุธถือว่าแข็งแรงช่วงระยะนี้ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมถุน จะคิดจะทำจะหยิบจะจับอะไรก็ตามแต่ก็สามารถทำได้เสถียรมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ ถือได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่ท่านวางแผนมาก่อนแล้ว แล้วก็อะไรต่างๆที่จะคิดจะหาจะทำต่างๆเหล่านี้จะสามารถเป็นรูปเป็นร่างได้ค่ะ และก็ในวันที่ สิบห้า มิถุนาซึ่งอาทิตย์ยกมารอก่อนหน้านั้นแล้ว เมื่อมากุมร่วมกันทับลัคนาท่านจึงมีการทำการบางอย่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ได้วางแผนไว้สิ่งที่ได้แพลนเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการงาน เพราะว่าดาวส่งถึงกับภพลาภะของท่าน ซึ่งหมายถึงว่าท่านใดที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับงานใหญ่ การวางแผนระบบต่างๆ หรือว่าการทำงานที่เกี่ยวกับการมีคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆ จะสามารถทำได้ดีก่อเกิดเป็นลาภผลนะคะ เพราะว่าพฤหัสในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชค เมื่อโยกถึงกันกับดาวอาทิตย์และดาวพระพุธส่งเสริมให้สติปัญญาของท่านนั้นแตกฉานในเรื่องอะไรต่างๆที่ได้ทำ และก็มักจะมีเรื่องของการติดต่องานต่างๆแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะหลายท่านหรือเจ้าชะตาบางท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยในช่วงระยะนี้และก็เชื่อได้ว่าใครที่ได้ดำเนินการงานไปแล้วนะคะอาจจะมีงานเข้ามาเยอะในช่วงนี้ค่ะหรือท่านใดที่กำลังตกงานอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะมีงานเข้ามาให้เลือกหลากหลายค่ะแต่ท่านใดที่รู้สึกว่าการงานไม่ได้ดีนะคะรบกวนให้ท่านเช็คลัคนาของท่านค่ะสามารถใช้วันเดือนปีเวลาแล้วก็จังหวัดที่ท่านเกิดดิฉันใช้วิธีการเช็คแบบปฏิทินสุริยญาตินะคะซึ่งหาจุดกำเนิดของดวงดาวตั้งรับและท่านก็จะสามารถทราบว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนหรือไม่ค่ะเพราะว่าลักษณะของชาวราศีเมถุนมักจะมีสิ่งที่โดดเด่นเลยนะคะก็คือเรื่องของความรักคู่รัก partner นะคะแล้วก็เรื่องของการงานต้องดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของการงานยังไม่กระเตื้องยังไม่มีการขยับแสดงว่าอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ในการที่ผูกลัคนาไปแล้วค่ะเพราะถือว่าท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมถุนดวงชะตาเปิดแล้วตั้งแต่ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนปัตตนิยกมาสู่ตำแหน่งที่ได้ราชาโชคซึ่งเป็นมาตรฐานดาวที่จะทำให้อะไรต่างๆสำเร็จได้โดยง่ายเรียกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะบวกรวมกับในช่วงระยะนี้เมื่อดาวตัวตนทับลัคนาหลายท่านก็จะมีความผูกพันหลายท่านก็จะมีการคอนแทคสื่อสารกับคนในบ้านมากขึ้นหรือเรียกง่ายๆว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่คนในบ้านพ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมาทำอะไรให้เกิดเรื่องของกิจกรรมการงานหรือความเฟื่องฟูในเรื่องการงานบางท่านเจ้าชะตาบางท่านอาจจะมีเรื่องของการได้พูดคุยกับคนในครอบครัวปรึกษาหารือกันในจุดที่จะแก้ไขหรือว่าจะเป็นจุดที่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะเพราะว่าดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของคนในบ้านเข้ามาช่วยเหลือบวกร่วมกับดาวพระเกศซึ่งอยู่ในภพเรือนพันธุกิจกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนเกี่ยวข้องกับคนในบ้านมักจะได้รับการสนับสนุนเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยส่งเสริมท่านอยู่นั่นเองค่ะและก็ช่วงนี้ก็แนะนำให้หมั่นทำบุญในการที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าให้กับตัวท่านเองรวมถึงให้กับสรรพสิ่งให้กับเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ในบ้านเรือนของท่านค่ะและบางท่านเมื่อดาวพระพุธทับลักษณ์แบบนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายในเรื่องของที่อยู่ในเรื่องของบ้านเรือนหรือว่าการจะหาในเรื่องของสิ่งประดับเครื่องประดับต่างๆหรืออาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในบ้านลักษณะแบบนี้บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อหาเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้ามาปรับเปลี่ยนให้บ้านเรือนของท่านดูดีขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนในบ้านหรือว่าเป็นธุรกิจกงสีต่างๆเป็นลักษณะของการร่วมทุนมีเกณฑ์ว่าในช่วงระยะนี้จะมีงานเข้ามาเลือกหลากหลายนะคะแล้วก็จะได้โปรเจกต์อะไรที่เคยติดต่อก่อนหน้านี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาค่ะเพราะว่าดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ของความเจริญรุ่งเรืองบวกรวมกับดาวอาทิตย์ซึ่งทับลัคนาของท่านก็ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และนระอุดมเกณฑ์อาจจะมีความเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการคิดการวางแผนแต่สิ่งต่างๆที่ท่านได้วางแผนไว้หรือว่าคิดจะทำหรือลงมือทำไปแล้วจะเกิดผลสำเร็จได้รับการตอบรับจากสังคมได้รับการตอบรับจากเพื่อนฝูงเรียกง่ายๆว่าจะไปในทิศทางไหนก็มักจะได้รับการส่งเสริมในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าการงานของท่านจะสามารถสำเร็จได้โดยง่ายไม่ว่าจะเป็นการต้องพูดคุยกับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการคอนแทคต่างๆนะคะเพราะว่าดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะหมายถึงความดีงามการส่งเสริมความสำเร็จเมื่อมาอยู่ในภพลาภะภพแห่งลาภผลมักจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเป็นมิตรเข้ามาสร้างมิตรภาพหรือว่าตัวท่านอาจจะได้มิตรใหม่ๆซึ่งเป็นมิตรที่สูงสักกว่าท่านหรือว่าอาจจะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือท่านได้ในโหมดงานต่างๆความสำเร็จรอท่านอยู่แล้วนะคะถือได้ว่าช่วงระยะนี้ใครที่คิดมองหาในเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการขยับขยายงานเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสำหรับท่านแล้วก็สามารถที่จะทำออกมาผลิดอกออกผลได้เกินกว่าที่ท่านตั้งเป้าไว้นั่นเองค่ะและการเปลี่ยนแปลงก็ยังคงเกิดขึ้นกับชีวิตท่านค่ะเพราะว่าดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะในที่นี้เมื่อมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพเรือนสุภะดาวเสาร์ในภพเรือนนี้ถือว่าเป็นเกษตรเรือนที่สองค่ะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงต่างๆท่านใดที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาการเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลการไปลงทุนในต่างประเทศหรือว่าการทำงานที่มีการคอนแทคกับชาวต่างชาติการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพต่างๆมักจะส่งเสริมแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะสามารถทำงานอะไรก็ตามซึ่งคนอื่นทำพังไปแล้วกลับมารีโนเวทกลับมาทำใหม่สร้างงานใหม่ให้ก่อเกิดเป็นลาภผลแล้วก็ความสำเร็จกับตัวท่านค่ะเมื่อดวงดาวเดินในจุดที่ดีนะคะขอบอกว่าอย่าได้กลัวอะไรที่คิดวางแผนไปเป็นระบบแล้วและดิฉันบอกเสมอทุกคลิปว่าให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังให้คิดให้ทำอะไรเป็นขั้นตอนค่ะเมื่อเกิดความผิดพลาดกับแผนงานที่ได้วางเอาไว้แผนที่สองจะมีกลับเข้ามาเสริมค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนถือว่าเป็น ชาวต้นราศีธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้นท่านเป็นนักคิดเป็นนักวิเคราะห์ แล้วก็เป็นนักเลียนแบบได้ดีค่ะ ถือได้ว่ามีความสามารถในการจดจำวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะเรื่องราวต่างๆได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ถือเป็นเดือนที่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องการเงิน แล้วก็การโยกย้ายต่างๆค่ะ หรือใครที่เปลี่ยนแปลงมาแล้วโยกย้ายมาแล้วท่านจะได้รับผลดี จะมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามาค่ะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตารายบุคคลด้วยนะคะ จะมากจะน้อยต้องอยู่ที่ผลบุญเก่า ซึ่งเรียกว่าดาวบุพกรรมค่ะ และเรามาดูดาวอังคารกันนะคะ ดาวอังคารยังคงได้ตำแหน่งนิจอังคารเป็นเจ้าเรือนอริ อริหมายถึงอุปสรรคปัญหา อาจจะเรื่องของสุขภาพ เรื่องของสิ่งที่มาทดสอบต่างๆ เมื่อได้ตำแหน่งนิจถือว่าอาจจะมีสิ่งที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นน้อย หรืออาจจะทำให้ตัวท่านนั้นมีในเรื่องของการเจอปัญหาไม่เยอะนั่นเองค่ะ แต่เมื่อดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภามาแล้วค่ะ อังคารมาอยู่ในราศีกรกฎซึ่งอยู่ในภพเรือนการเงินของท่าน และได้ตำแหน่งนิจซึ่งถือว่าในช่วงระยะนี้ใครที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลาภผลต่างๆ รวมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงมิตรใหม่ๆต่างๆ ก็ยังคงเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอยู่นะคะ มีเกณฑ์อาจจะต้องสูญเสียการเงินหรือว่าผลประโยชน์บางอย่าง อาจจะมีเรื่องของการได้มาแบบไม่คุ้มเสีย หรืออาจจะมีการได้มาไม่ตามเป้าที่ท่านวางไว้ค่ะ ดวงชะตาต้องบอกแบบนี้นะคะ ดวงดาวหนึ่งดวงจะสามารถอ่านได้หลายเรื่องราวค่ะ จะบ่งบอกทั้งสถานที่บุคคล บ่งบอกทั้งเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ท่านจะพบเจอเรื่องราวนั้นๆ จะเป็นจุดที่มากระตุ้นแล้วก็บอกว่าท่านจะเจอกับเรื่องใด เพราะฉะนั้นดวงดาวหลายดวงด้วยกันในเรือนชะตาของท่านนะคะ ซึ่งอยู่ในภพเรือนลาภะทับลัคนาของท่าน หรือจะอยู่ในภพพันธุต่างๆเหล่านี้ค่ะก็ถือว่ามีหลายดวงซึ่งส่งเสริม เพราะฉะนั้นหนึ่งดวงที่เกิดการอ่อนกำลัง ท่านก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงิน เพราะว่าดาวอังคารมาอยู่ในภพเรือนการเงิน การอาจจะต้องสูญเสียเงินไป การอาจจะเสียรู้ การอาจจะต้องสูญเสียเงินกับการช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในขณะที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งนิจซึ่งถือว่าดาวด้อยกำลังที่สุดในภพเรือนการเงิน หรืออาจจะเป็นลักษณะของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่ท่านอาจจะต้องสูญเสียไปในลักษณะของการได้ลาภผลกลับมาก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงดาวนั้นในดีมีเสียในเสียมีดีค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะ เพราะว่าวันที่ สามสิบ มิถุนายน ดาวอังคารก็จะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนสัจฉะของท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆต่อไปก็ต้องตามรับฟังกันค่ะ โดยรวมแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน การงานคู่ครอง partner หุ้นส่วนต่างๆ ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ขอให้ท่านนั้นโฟกัสไปในเรื่องของการงานเรื่องของการเงิน แล้วก็วางแผนท่านจะพบเจอกับความสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ และเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ดาวพฤหัสตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านเป็นดาวคู่ครองของท่านมาอยู่ในภพเรือนลาภะและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าบางคนก็อาจจะมีใครเข้ามาให้เลือกหลากหลายค่ะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วเมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพลาภะท่านก็อาจมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักหรือว่าคนรักที่ท่านถูกอกถูกใจมากกว่าหนึ่งคนนะคะ หรืออาจจะพบเจอใครที่นอกเหนือจากคู่ครองคนรักก็ได้นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสค่อนข้างแข็งแรง เพราะนั้นก็ระวังในส่วนนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เพราะว่าอาจจะเกิดเป็นปัญหาตามมาในภายหลังได้ค่ะ แต่สำหรับเรื่องของเกณฑ์ความเจริญรุ่งเรืองต่างๆ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ท่านที่มีคู่แล้วคู่รักคนรักจะส่งเสริม หรือมีเกณฑ์ว่าอาจจะคิดหาทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน ซึ่งจะสำเร็จได้ง่ายก่อเกิดเป็นความมั่นคงสำหรับท่านทั้งสองค่ะท่านใดที่ยังโสด คู่รักคนรักของท่านหากมีเกณฑ์จะพบเจอนะคะ มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่มีบุตรมาแล้วนะคะ คนที่เคยแต่งงานมาแล้ว หรือเป็นลักษณะของคนที่มีทรัพย์สิน คนที่มีฐานะดีกว่าท่านลักษณะแบบนี้ ท่านมีเกณฑ์จะได้พบเจอค่ะ แต่ก็มักจะมีเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคน ก็พยายามเลือกสรรกันให้ดีที่สุดนะคะ ลักษณะคู่ของท่านต้องเข้ามาส่งเสริมเรื่องของความสำเร็จ ต้องเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ท่านถึงจะสามารถเจอทุกอย่างแล้วก็สมูทราบรื่นได้ค่ะ เพราะว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งสิ่งที่เกิดขึ้นง่าย เพราะว่าพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชค และมักจะได้โชคลาภในเรื่องของคู่ครองคนรักด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนความรักเราใช้ดาวพระศุกร์ในการดูประกอบนะคะ ซึ่งศุกร์ก็ใช้ทายเรื่องของเงินทองด้วยเช่นกัน ศุกร์ยังคงได้ตำแหน่งจุลจักรทับลัคนาของท่านไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน เพราะฉะนั้นถือว่าความรักทับตัวค่ะ แล้วก็ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย ถือได้ว่าท่านนั้นเป็นคนที่ไม่ขาดความรัก หรืออาจจะมีใครเข้ามาให้ท่านได้เลือกสรรเข้ามาให้ท่านได้ชอบพอมากมายนะคะ ก็เลือกกันให้ดีค่ะ เพราะว่าศุกร์ก็ทำตำแหน่งถึงกันกับดาวพฤหัสต่างๆเหล่านี้ บุคคลเหล่านั้นมักจะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการเงิน เรื่องของความสำเร็จเรื่องของการวางแผนบางอย่าง หรืออาจจะพบเจอกับลักษณะของการเดินทาง การที่เพื่อนแนะนำมาให้ได้รู้จักกัน การที่ญาติพี่น้องมิตรสหายของท่านได้แนะนำให้ได้รู้จักกับเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ และก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีเมถุนมักจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาบ่อยในช่วงระยะนี้ด้วยค่ะแต่เชื่อเถอะค่ะว่าโชคลาภกำลังมา อย่าพยายามหยุดนิ่งกับที่ค่ะ เพราะดาวหลายดวงซึ่งเป็นดาวที่ท่านจะต้องโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงต่างๆ บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาวลัคนาราศีเมถุนนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณกันด้วยสำหรับชาวเมถุนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ และหากใครที่สนใจร่วมบริจาคกับโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สำหรับค่าอาหารแล้วก็ค่ายารักษาโรคนะคะ เพื่อแบ่งปันความสุขต่อชีวิตให้กับสัตว์ตัวน้อยสัตว์ร่วมโลกนะคะ ถือได้ว่าจะขอบคุณอย่างมากสำหรับใครที่ร่วมบริจาคมาก็สามารถดูตามเบอร์บัญชีด้านล่างนี้ได้ค่ะและขอให้บุญกุศลบุญทานที่ทุกท่านได้ร่วมกันส่งผลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงกันด้วยนะคะ หากท่านใดที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวสามารถแอดรายละเอียดมาได้ด้านล่างนี้ค่ะ และท่านใดที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยหรือว่าสนใจจะเรียนกันส่วนตัว ก็สามารถทักมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยขอให้โชคดีนะคะสำหรับปีทองของชาวราศีเมถุนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ